ลมหนาวมา โอ้เย็นไม่พอยังจะมีลมอีก <laughs> ก็เป็นธรรมดานะครับหน้าหนาว นี่ครับโอ้บรรยากาศลมพัดทั้งวัน เย็นเจี๊ยบนะครับ วันนี้สายแล้วนะครับวันนี้แม่ก็บอกว่าอยากกินเชอรี่นะครับเดี๋ยวจะเก็บเชอรี่ไปให้แม่ก่อนนะครับ โอ้โห ตามมาทำไมอีกนี่ ตามมาทำไม ตามมาทำไม คนอื่นเขาออกไปหมดแล้ว อ๋อเห็นผมเดินมาที่ต้นเชอรี่มันตามมา นี่ว่าผมมาเก็บเชอรี่ให้มันกิน อ่ะไม่ว่ากัน เนี่ยเชอรี่ลูกใหญ่ๆหวานๆ สีสันสวยงาม โอ้น่ากิน ลูกสวยๆ ตรงนี้ โอ้ตรงนั้นสวย นี่ตรงนี้ โอ้ยตรงนี้ด้วย แม่ นี่ สวยๆ นี่ หวานนะครับเนี่ย ปลูกอะไรมีแต่หวานๆทั้งนั้นเลยผมเนี่ย ปลูกอะไรนะ ปลูกมะยมก็ได้มะยมหวาน ปลูก มะเฟือง ก็ได้มะเฟืองหวานอีกโอ้ แต่อันนี้ดีโอ้โหตรงนี้ สนมแล้ว โอ้โหอุ้ย หัวนี้ อันนี้ต้องกินเองซะแล้ว หวานมาก บวกกับอากาศเย็นๆด้วยโอ้โหสุดยอด เนี่ย ถ้าฉีดไคโตซานนะครับจะดกมากกว่านี้อีก ไก่ก็นี่ครับเศษอาหารที่เหลืออยู่ก็มาหากิน เวลาผมเดินไปมันก็มาหากินเวลาผมไม่มามันก็ไม่ออกมาหานะ นี่ครับประมาณนี้ครับ ถ้าเอาไปขายก็ประมาณ40 บาทนะครับใส่ถุงละ20ได้อยู่นะเนี่ย เราปลูกสร้างรายได้ได้นะ ถ้าเป็นผมขายได้อยู่แล้ว แต่มันไม่ต่อเนื่องถ้าเอาไปขายนะครับแต่นี่เอาไปให้แม่นะครับแม่อยากกินกับน้องนะครับ อ่ะ เดินไปกันเลยนะครับ ทางนี้ เหมือนเดิม <laughs> เอาละไปกันเลยครับ นะ นี่ครับลมหนาวพัดต้นไม้ใบไม้พริ้วไหวนะครับ ตอนนี้เริ่มสายแล้วบรรยากาศก็เริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มอุ่นหน่อย ถ้าตอนเช้าเนี่ยต้อง ผิงไฟ <laughs> นี่อย่าปุ๋ยทำขนมเดี๋ยวไปดูหน่อย เพื่อจะได้อะไรกินเนาะ ไหนๆก็มาแล้วก็แบ่งตรงนี้หน่อยนึงนะครับ
โอ้ปลาเชอรี่
นี่
โอ้อะไร
โยโยโย
มาดัง
นี่ นี่
เบียดจะได้ของเดิม
หมดแล้ว ไก่กินนกกินด้วย มาเนี่ยมาแบ่งนิดหน่อยให้กินเล่นๆ อันนี้ใส่อะไรนี่ มีดำๆนี่งา
อันงา งาดำ
ไงยะ นี่ชอบแต่ไส้ถั่วเหลือง ขนมวันก่อนก็ที่เหลือก็เสร็จผมนะครับเอาไปให้ไก่ <laughs> ขายไม่หมด ก็คือมันจะมีพวก ถั่วเหลืองแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้ไก่เราโตเร็วเหมือนกันนะครับ
มีวิตามิน
แล้วก็บวกกับแป้งด้วยและแป้งไม่ใช่แป้งธรรมดาแป้งผสมมันด้วยนะครับเนี่ย นี่มัน นี่ครับ โอ้วันนี้ออกมาเดินเล่นแล้วกันนะครับมาดู เขาทำขนมดีแล้วนี่สร้าง
เริ่มขาย
นี่รถก็ซื้อใหม่แล้วด้วยนี่ครับ
มันจานอะไรนี่
นี่ เริ่มขายดีแล้วรถก็เปลี่ยนใหม่ ส่วน
จูเรียงมารวยอะไร
เมียนบอก นี่ มานี่ ได้ค่าจ้างอีกแล้วครับนี่จ้างล้างรถอีก100นี่ เดี๋ยวมารับจ้างเขาวันนี้มารับจ้างล้างรถเอาแล้วกัน100ยี่เนาะเนาะ สีพ่อย <laughs> นายที่ทอดแล้วอ่ะ
นี่
อันนี้โอ้อันนี้ร้อน ร้อนอยู่เลย อันนี้ถั่วเหลืองนะครับนึ่ง
ตัวเรื่องทำไส้
ทำไส้ขนมนั่นนะ อ่ะครับไปครับ วันนี้เราก็มาเล่นถือว่าอยู่เล่นๆกับผมนะครับ เดี๋ยวเอาเชอรี่ไปให้แม่ก่อน
แม่ไม่อยู่หรอกอยู่
ก็แบ่งตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยดีนะยายวันไม่มาถ้ายายวันมานี่จะคุบเอาหมดเลย <laughs> อ่ะ อ๋อแม่วันนี้ไม่ได้ทอผ้า แสดงว่าอยู่ในนี้ โอ้วันนี้จะไปอบรมย้อมไหมด้วย
เอาไปให้ไก่
อีกแล้วชุดก่อนยังกินไม่หมดนี่ครับมาก็นี่ครับเศษขนมที่มันไม่ขึ้นทอดแล้วมันไม่ขึ้นก็ถือว่าเสีย
อันไหนยายเอาไม่ได้ก็ให้ไก่
นี่ก็เอาไปให้ไก่เหมือนเดิมอันนี้เอามาให้แม่เห็นบ่นว่าอยากกิน
เออไม่กินก็ไก่ก็ลังเคยเต้ามันได้แม่บาน
นี่ นี่กระโดดแบบบ้าน
มันได้ชวดบ้าน
จะตี
มีโลแบโมต้องเคี้ยวเคี้ยวใจแบโม
ไหน
ถ้าตุสัตว์สิมีโลนะ
เนี่ยอันนี้อร่อยเนี่ย
ตุซอนะปี เออก็นกมันกินอ่ะ
นกกินก็เราก็กินได้ตัว
เออไว้ให้ซอนกมันกินมีล้อตะเกียบเกี้ยวแม่ยโม
กินข้าวแล้วบอก
กินแล้วกินจี
อ่ะเดี๋ยวมาเดินกินลูกมอนของแม่ก่อนนี่ อันนี้ ลูกมอนพันธุ์ธรรมดานะครับ ไม่ยาวเหมือนกับ มันไม่ยาวเหมือนที่ผมปลูกไว้ที่บ้านนะครับตัวนั้นเป็นฮิมาลายันนะครับหาซื้อพันธุ์ยากนะครับ หาซื้อพันธุ์มาได้พันธุ์ต้นเดียว โหนี่หลายลูกนะ โอ้ข้างในก็เยอะเลยแม่บอกว่า เก็บไปด้วยเก็บใบหม่อนไปด้วยก็กินไปด้วย วันนี้ก็ เหมือนเดิม นี่ มาอยู่เดินเก็บใบหม่อนกินกับผมแล้วกันเนาะ ก็กินไปมันไป นี่ สุกใดไหนจะเท่า นี่เลย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ มีแถมวันจันทร์ด้วย โอ้โห ตรงนี้เยอะเลย เยียบ กินไปมันไปนะครับเพื่อน กะว่าจะเอามาให้แม่ เสร็จก็จะกลับ โอ้โหติดลมแล้ว กินลูกหม่อนนะครับเพื่อสุขภาพ ตรงนี้เราก็กิน เยี่ยมเลย โอ้ตรงนี้เพียบ นี่ โอ้ นี่ โอ้ ถ้าขยันก็เก็บไปขายได้ วันนี้ถือว่า ทำคลิปเพลินๆแล้วกันเนาะ แบบบ้านๆเรา นู่นก็เล้าไก่ลุงแสน ของกินง่ายๆแบบพื้นบ้านเรา เริ่มจะ อิ่มแล้วปากดำไปหมดแล้ว ปากกับมือก็เริ่มดำแล้ว เป็นสีม่วง เอาละครับคลิปนี้ก็ เพลินๆแล้วกันนะครับแต่ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับ จากการ เวลาว่างเวลาอะไรเราก็มาดูแลครอบครัวดูแลแม่ดูแลน้อง นะครับก็เดินเล่นอย่างนี้นะครับ บรรยากาศดีลมพัดหนาวๆ แล้วก็ต้องลาเพื่อนๆไปอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ กลับทางนี้แล้วกัน เจอพอดีเจอพอดี นิดนิด นี่ โอ้ มันต้องออกหากินแบบนี้บ้าง